ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ของวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่เราคุ้นเคยกันดี แต่หลายครั้งเราอาจจะยังไม่เข้าใจมันลึกซึ้งพอ นั่นคือเรื่องของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม น้องๆสงสัยกันไหมคะว่าแล้วสิ่งแวดล้อมคืออะไร สิ่งแวดล้อมคือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ เช่น สิ่งไม่มีชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น มีทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต โครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิต โลกของเราแต่ละบริเวณนั้นมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน เช่น ขั้วโลกจะมีอากาศหนาวเย็นมากหรือทะเลทรายที่อากาศร้อนแห้งแล้ง ทำให้ทั้งพืชและสัตว์มีโครงสร้างและลักษณะที่แตกต่างกันตามสภาพแวดล้อมที่สิ่งมีชีวิตนั้นๆอาศัยอยู่เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตและอยู่รอดได้ ดังนั้นทั้งพืชและสัตว์จึงต้องมีการปรับตัว การปรับตัวของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เพราะมีการปรับตัวให้มีลักษณะที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม เรามาพูดถึงการปรับตัวของพืชกันดีกว่าค่ะ พืชแต่ละชนิดจะเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่ต่างกัน ตัวอย่างเช่น พืชบางชนิดเจริญเติบโตได้ดีบนบก เช่นมะม่วงกุหลาบเข็ม พืชบางชนิดเจริญเติบโตได้ดีในน้ำ เช่นบัวจอกแหน พืชบางชนิดเติบโตได้ดีในที่แห้งแล้ง เช่นกระบองเพชร ดังนั้นถ้าน้องๆจะนำพืชมาปลูกต้องดูพื้นที่ด้วยนะคะ ว่าเหมาะสมกับพืชชนิดนั้นหรือเปล่า เพราะไม่อย่างนั้นพืชอาจจะเจริญเติบโตได้ไม่สมบูรณ์ หรืออาจตายได้เลย ต่อมาพี่จะพาน้องๆมาดูตัวอย่างการปรับตัวด้านรูปร่างของพืชกันค่ะ ตัวอย่างเช่น ผักตบชวา ผักตบชวาเป็นพืชที่มีโคนก้านพองออก ภายในมีโพรงอากาศมากทำให้ลำต้นมีน้ำหนักเบาและลอยน้ำได้ หรือว่าจะเป็นผักกระเฉดจะมีการปรับตัวให้ลอยอยู่เหนือผิวน้ำได้ โดยจะมีนวมสีขาวๆที่ลักษณะคล้ายฟองน้ำหุ้มเอาไว้ ต่อมาเป็นการปรับตัวของสัตว์ สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างจากพืช เพราะมีความซับซ้อนของร่างกายและการดำรงชีวิต โดยจะมีการปรับทั้งโครงสร้างรูปร่างและพฤติกรรมให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ตัวอย่างการปรับตัวด้านรูปร่างของสัตว์ ก็เช่น อูฐน้องๆอาจจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเวลาไปสวนสัตว์ อูฐเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลทราย เขตร้อนอากาศมีความแห้งแล้ง จึงปรับตัวโดยการมีขนตายาวหนาเมื่อหลับตาจะปิดสนิท เพื่อไม่ให้ทรายเข้าตาเวลามีพายุทราย หรือว่าจะเป็นกบ กบเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ปรับตัวโดยการมีขาหลังยาวและแข็งแรงทำให้กระโดดได้สูงสามารถเคลื่อนที่ไปตามดินโคลนได้ เท้าเป็นพังผืดทำให้ว่ายน้ำได้คล่อง ความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต เรียกว่าสิ่งแวดล้อม สัตว์และพืชเป็นสิ่งแวดล้อมที่มีชีวิต ส่วนน้ำแสงอากาศเป็นสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิต สัตว์และพืชมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน โดยที่พืชเป็นแหล่งที่อยู่และเป็นอาหารของสัตว์ ส่วนสัตว์เล็กเป็นอาหารของสัตว์ใหญ่ หนึ่ง กลุ่มสิ่งมีชีวิต Community หมายถึงสิ่งมีชีวิตตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปอาศัยอยู่ร่วมกันในบริเวณใดบริเวณหนึ่ง ในช่วงเวลาหนึ่ง สอง แหล่งที่อยู่ Habitat หมายถึงบริเวณที่กลุ่มสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่แหล่งที่อยู่นี้อาจเป็น สิ่งมีชีวิตเช่นทุ่งหญ้าป่าไม้ แหล่งที่อยู่อาจเป็นสิ่งไม่มีชีวิต เช่นแหล่งน้ำทะเลทราย สาม สิ่งแวดล้อม Environment หมายถึงองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตซึ่งมีความสัมพันธ์และเกี่ยวข้องกับระบบนิเวศ เช่นแสงอุณหภูมิน้ำดินแร่ธาตุอากาศ กลุ่มสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่เดียวกัน มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและมีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตในแหล่งที่อยู่นั้น เรียกความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมหรือแหล่งที่อยู่ว่า ระบบนิเวศ Ecosystem ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งแวดล้อมในแหล่งที่อยู่หนึ่งหนึ่งจะมีทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ซึ่งมีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิต เป็นการใช้ดินน้ำอากาศและแสงในการดำรงชีวิตเช่น ดินเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตบางชนิด เช่น พืชใช้ดินเป็นที่ยึดเกาะของราก มดและปลวกสร้างรังอยู่ในดิน นอกจากนี้ดินยังเป็นแหล่งธาตุอาหารและน้ำสำหรับพืชและสัตว์บางชนิด น้ำเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของทุกสิ่งมีชีวิต เช่น พืชใช้น้ำในการลำเลียงสารต่างๆ และกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง นอกจากนี้น้ำยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำและพืชน้ำชนิดต่างๆ ถัดมาเป็นอากาศสิ่งมีชีวิตใช้แก๊สออกซิเจนในอากาศสำหรับการหายใจพืชใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และสุดท้ายคือแสง พืชจะใช้แสงในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง นอกจากนี้มนุษย์ยังใช้แสงในการมองเห็น ในหน้านี้จะพูดถึงหัวข้อความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต ในระบบนิเวศ สิ่งมีชีวิตที่อยู่กันเป็นกลุ่มและอาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่เดียวกันจะมีความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตที่อยู่ร่วมกัน ดังนี้ รูปแบบแรกคือการอยู่ร่วมกันโดยต่างฝ่ายต่างให้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน เรียกว่าความสัมพันธ์แบบบวก บวก สามารถแบ่งได้สองแบบดังนี้ หนึ่ง ภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกัน เป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิดซึ่งต่างได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่ายแต่สามารถแยกออกจากกันได้โดยดำเนินชีวิตตามปกติ เช่นผีเสื้อกับดอกไม้นกเอี้ยงกับควายมดดำกับเพลี้ยอ่อน สอง ภาวะพึ่งพากัน เป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิดที่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายแต่เมื่อแยกจากกันจะอีกฝ่ายหนึ่งไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เช่นรากับต้นไม้มอดกับต้นไม้กุ้งไก่ปืนและปลาบู่ทะเลค้างคาวยอดกล้วยและหม้อข้าวหม้อแกงลิง ต่อมาคือการอยู่ร่วมกันโดยฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ประโยชน์และไม่เสียประโยชน์เรียกว่าภาวะอิงอาศัย ฉลามกับเขาฉลามโดยเหาฉลามอาศัยอยู่บริเวณครีบของฉลามเพื่อกินเศษอาหารจากฉลามโดยไม่ได้ทำอันตรายฉลาม หรือจะเป็นพลูด่างกับต้นไม้ใหญ่ กล้วยไม้กับต้นไม้และเพรียงที่อาศัยเกาะบนผิวหนังของวาฬ หัวข้อถัดมาเป็นการอยู่ร่วมกันโดยฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์และอีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์แบ่งได้สองแบบดังนี้ หนึ่ง ภาวะเหยื่อกับผู้ล่า เป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิด โดยฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ล่าซึ่งเป็นผู้ได้รับประโยชน์ ส่วนถูกผู้ล่าเป็นอาหารเรียกว่าเป็นผู้เสียประโยชน์ เช่นกบกินแมลงนกกินแมลงงูกินกบเสือชีต้าล่ากวางกินคนกินหมูเป็นอาหาร เช่นกบกินแมลงนกกินแมลงงูกินกบเสือชีต้าล่ากวางกินคนกินหมูเป็นอาหาร สอง ภาวะปรสิต เป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิด โดยสิ่งมีชีวิตหนึ่งอาศัยอยู่กับสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่ง โดยผู้อาศัยเป็นผู้ได้ประโยชน์และผู้ถูกอาศัยเป็นผู้เสียประโยชน์ เช่นกาฝากกับต้นไม้พยาธิที่อยู่ในร่างกายมนุษย์หรือสัตว์ สุดท้ายคือการอยู่ร่วมกันโดยฝ่ายหนึ่งไม่ได้ประโยชน์และอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้ประโยชน์ เรียกง่ายๆคือการเสียผลประโยชน์ทั้งคู่เรียกว่าภาวะแข่งแย่งเป็นความสัมพันธ์แบบลบๆสามารถแบ่งได้เป็นสองแบบคือ หนึ่ง การแข่งแย่งแข่งขันระหว่างสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน เช่นฝูงหมาป่าแย่งอาหารกันสิงโตต่อสู้กันเพื่อครอบครองอาณาเขต สอง การแข่งแย่งแข่งขันระหว่างสิ่งมีชีวิตคนละชนิด เช่นเสือและสิงโตต่อสู้กันเพื่อแย่งอาหาร ทั้งหมดที่เราได้พูดถึงในวันนี้ แสดงให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง เราไม่สามารถแยกตัวเองออกจากธรรมชาติได้ เพราะทุกสิ่งเชื่อมโยงกันขอบคุณที่รับชมค่ะ